สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นิพามา ดูลูกๆนะคะ หลังจากไม่ได้มาดูนานนะคะ นาบอกว่าออกลูกแล้วนะคะ สีแดงด้วยนะคะ ตัวเมียนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ หลังจากไม่ได้มาดูนานนะคะ ก็ วันนี้ได้มีโอกาสก็เลยมาทำงานแถวนี้นะคะ ก็แวะมาดูลูกๆนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันนานก็คิดถึงนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยมาดูนะคะ เพราะว่าคอกวัวน้ำมันอยู่ ไกลมากนะคะค่ะ วันนี้น้ำมาเลี้ยงใกล้ๆก็เลยมาดูนะคะ แล้วก็ มาชมเขาตัดลำมันด้วยนะคะ ก็ดีที่มีน้ำนะคะเนาะหญ้าก็มีพอได้ ให้วัวนะคะเห็นไหม ค่ะนี้จะพามาชมการตัดลำมันนะคะ แบบทันสมัยนะคะ จะพามาชมการตัดลำมันแบบทันสมัยแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ อ่า ไม่ธรรมดาตัวนี้ เดี๋ยว ค่ะ มาดูวิธีนะคะ ตัดลำมันนะคะ แบบบ้านๆเรานะคะ แต่ก่อนก็จะใช้มีดอิโต้นะคะ สับนะคะ ทีละลำทีละลำ แต่ว่าวิธีนี้จะได้เร็วนะคะ มาดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ อืมค่ะ ค่ะมาดูนะคะ มาดูนะคะ พามาดูวิธีการตัดลำมันนะคะ ลำมันก็สวยมากเลยนะคะ พันธุ์อะไรนี่คะ
พันยังละครับ
พันธุ์อะไร
เก็บมังกร
ถามบุญผู้ทั้งหลังบุญโลด
อะ
ถามผู้ทั้งหลังบุญ
ถามผู้ถามเท่าแก่พูด
ถามเท่าแก่ โอ้ยถามเท่าแก่พันธุ์อะไร อืม
คุณตะงอนคุณเนี่ย
คุณตางอนนะคะ ค่ะ มาชมนะคะ มาชมวิธีการตัดลำมันนะคะค่ะ เทคนิคนะคะ
ก่อนตางอนเดี๋ยวนี้จะตาช่างแล้ว
ค่ะ
อันนั้นน้ำลาน
อืมนะคะ มามาดูวิธีทำนะคะ นี่ก็จะเอาไปเรียนเป็นแบบอย่างนะคะ เอฟ ซี อ้าว
ได้มี
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เสียงดังนิดนึง เห็นไหมคะ วิธี วิธีทำนะคะ
แล้ว เอฟ ซี
โอ้ ได้เร็วมากนะคะ เอฟ ซี วิธีนี้นะคะ ใช้เลื่อยนะคะ ค่ะ ก็ดีกว่าเราใช้มีดอิโต้นะคะ สับทีละลำ ค่ะ จะหลังจากเสร็จแล้วนะ ที่ตัดแล้วก็จะนำมาแช่ แช่น้ำยานะคะ เนี่ย
เอานี่
แช่น้ำยานะคะ โอ้
เดี๋ยวเนาะ ปลูกหัวปี
อ๋อ ผสมนะคะ
บวกจัง
อู้
เอ็มร้อยก็มีนะคะ น้ำยาเร่งรากนะคะ ค่ะ แช่
ไอ้ว่าเอาให้ได้หมด
มีส่วนผสมของ เอ็มร้อยนะคะ แล้วก็ยาน้ำยาเร่งรากนะคะ เพชรดำนะคะ
เอารถไถมามือแรก ทิศทิศ
อืม ค่ะ
เก็บเครื่องปั่น
หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาแช่น้ำแล้วก็ประมาณกี่นาทีนะแนน
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง โอ้ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเก็บขึ้นนะคะ
บ่ฮอดดอกประมาณ
ประมาณ
ที่ก็ได้แล้ว
อ๋อ ประมาณยี่สิบนาที ค่ะ
พาไปกินมั้ย
ตัดครั้งหนึ่งก็ได้หลายกระสอบนะคะ ดีกว่าเอามีดอิโต้ฟันเอานะคะ ไม่งั้นก็วงเดือนก็ช้านะคะ วิธีนี้จะได้เร็วนะคะ ตอกหลักนะคะ ทำเป็นเสาขึ้น
ตัวบ่ขาดก็คือสิบ่ได้ใหม่หน่อยเท่าใดเนาะ
ค่ะทำอย่างนี้ อืม ค่ะ
ญาติบอกตาเข้าเครื่องประหารนี่นี่
ค่ะ พันธุ์มันก็จะเป็น แปดหนึ่งนะคะ กับเกล็ดมังกรนะคะ ตามที่นิดเคยทำมานะคะ
คือเขาโรงเรียนมันแปดหนึ่งบัดนี้
ค่ะ นี่จะพามาชมนะคะ
คือจะออกจาก
นะคะ วิธีเก็บรำมันนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ รำมันก็จะ เราเอาดินถมนะคะ ตรงโคนนะคะ สักหลักเป็นแนว ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้คือมืออาชีพมากเลยนะคะ เกษตร ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ดินถมเลยนะ กลบเลยนะคะ เอา เอาไว้ลำมันแบบนี้นะคะ ค่ะ บาง บางท่านก็จะตั้งดินไว้เลยนะคะ แต่ว่าทำอย่างนี้นะคะ ลำมันเราจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ
มันหันมาทางพี่เด้
ค่ะ สวยมากค่ะ พันแปดหนึ่งนะคะ ระยองแปดหนึ่ง หรือบางท่านก็เรียกเกล็ดมังกรนะคะ สวยมากนะคะ นี่ก็ใส่พันธุ์นี้นะคะ ใส่พันธุ์นี้สามไร่นะคะ ของนี้ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านะคะ รองพื้นนะคะ แล้วก็ได้มันไปได้ประมาณเดือนกว่าๆหรือสองเดือนนะคะ นี่ก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็นี่ก็จะหว่านเลยนะคะ นี่ไม่ได้ใส่หยอดหยอดหยอดโคนนะคะ ของนิดหว่านเลยนะคะค่ะ สามไร่ก็ได้จะประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะคะ เพราะว่าปีนี้มัน มันราคาไม่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ มาดูวิธีตัดนะคะ อีกรอบนะคะ หลังจากที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ หลังจากที่ใส่ละมันเสร็จแล้วก็จะมัดนะคะ
นั่นเด้อ
มัดไว้นะคะ
ของแท้ได้ทันที
นี่ค่ะ ใช่
พันยาสวีจัมโบ้ได้หัน
ตอนนี้เราไปอยู่แล้ว
อืม
สวีสวี
สวี
สวีจัมโบ้เนาะพันหยาเพิ่น
ค่ะนางก็บอกไปดูพันพันหญ้านะคะ
นั่นละเป็นต้นทั้งสั้นละ
อืม
แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้เร็วนะคะ แบบนี้ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ อาจจะเสียงดังนะคะ นิดนึงนะ ค่ะ เราก็จะตัดตรงโคนออกก่อนนะคะ ไหม เกษตรเราก็พัฒนานะคะเนาะ เห็นไหมคะ วัดระยะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะใช้ปลายเลื่อยนะคะ วัดระยะ วัดระยะก่อนค่อยตัดนะคะ โดยชำนาญมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องวัดนะคะ เอาสายตาวัดเอาเลยนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชำนาญมากเลยนะคะ คนตัด ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้บริหารหนาไปหาพยาบาลเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ บรรยากาศนะคะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ พามาดูวัวนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าวัวนี้ออกลูกแล้วนี้ก็เลยมาชมนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนะคะ สีแดงๆนี่จะซูมให้ดูนะคะนี่ค่ะ ที่นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหม ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ